With a
สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองนะคะ เรากำลังจะเดินทางกลับบ้าน เราจะขับรถกลับบ้านกันนะคะ สาก็เลยจะถ่ายคลิปวิดีโอ ถนนหนทางมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มสี่สิบแปดนาทีนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศตอนสองทุ่มสี่สิบแปดนาทีที่ประเทศอิงแลนด์ในช่วงฤดูร้อนนะคะ
And then the contrast between the semis, the quarter semis and the final has been a sensational stuff.
ถนนหนทางก็จะค่อนข้างเงียบนะคะทุกคน เพราะวันนี้เป็นคืนวันเสาร์ค่ะคำเมา
Could have been three or four up. Harvey Elliott has been brilliant.
นี่นะคะทุกคนเราก็กำลังจะขับรถกลับบ้านกันแล้ว นี่ตรงนี้ก็คือ สวนสาธารณะที่เรามาเดินเล่นกันเมื่อกี้นะคะ
Further ahead because they look so dangerous, especially on the counter attack. But before the game, Darren,
ขออภัยเสียงวิทยุด้วยนะคะทุกคน
in this final, and five minutes in, a big man for the big moment, Harvey Elliott, who has been
บรรยากาศในท้องถนนนะคะ ก็จะดูสดใสกว่าฤดูหนาวนะคะทุกคน ฤดูหนาวก็จะมืดครึ้ม
I think Harvey Elliott's got
Bless you.
Absolutely brilliant for England. I was watching it and I thought it was a lovely finish, but when I see the, the replay from behind, there was one place he could put it, and he certainly found
ไฟแดงเยอะมากๆเลยนะคะที่ต่างประเทศ ทุกคนเขาก็จะคุ้นเคยนะคะ เวลาขับรถจะต้องระวังนะคะทุกคน ไฟแดงที่นี่บางครั้งไม่ใช่ไฟแดงที่สำหรับรถจะจอดติดแบบอ่าปกตินะคะ บางจุดเป็นไฟแดงที่มีเป็นสัญญาณให้คนข้ามถนนนะคะ
Second, wasn't it, for Amari Hutchinson? You said just before half
ป้ายรถเมล์
though, it changes the team talk. What is Lee Carsley's message now for these England
ตรงนี้เป็นไฟสำหรับคนข้ามถนนนะคะ ถ้าไม่แดงเราก็ไม่ต้องจอด ถ้าไม่มีคนข้ามถนนมันก็จะไม่แดงนะคะ มันก็จะเขียวตลอดเวลา
Every single one of those players looked like they were enjoying themselves, looked like they were made for this kind of occasion. And you know what? I'm not sure there's much to be said in terms of the
นี่ อากาศก็จะดีนะคะ สดใส ช่วงนี้ร้อนมากเลยนะคะ ที่ประเทศอิงแลนด์แล้วก็อีกหลายๆประเทศในยุโรปนะคะ พระอาทิตย์
Yeah.
<laughs>
Right, my eyes there.
พระอาทิตย์ส่องตาแบบ อื้อหือ
Come up with the back, I think.
ตรงนี้เขาเรียกว่า roundabout นะคะ ที่เป็นวงกลมเนี่ย ที่แบบรถจะไอ้นี่เนี่ย ถ้าบ้านเราเขาเรียกอะไรทุกคน วงเวียนใช่ไหม แต่บ้านเราเขาจะเรียกวงเวียน ที่นี่เขาเรียก roundabout
Game is such a good example of that, isn't it?
บรรยากาศข้างทางก็จะมีดอกไม้ป่านะคะทุกคน อันนี้เป็นดอกไม้ดอกหญ้า คนปั่นจักรยานนะคะ นี่เขาปั่นจักรยานกลับบ้าน ปั่นจักรยานไปทำงาน ที่นี่นะคะ รถใหญ่จะต้องให้ทางกับรถเล็กนะคะ อย่างเช่นจักรยาน ห้ามบีบแตรใส่เด็ดขาดนะคะ ถ้าไม่ ไม่ ไม่แบบฉุกเฉินหรือแบบไอ้นี่จนเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานหรือว่าม้า บางทีจะมีคนขี่ม้าตามข้างทางนะคะ ทุกคนนอกเมืองอย่างเงี้ย ตามบ้านนอกตามต่างจังหวัด ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในถนนของบ้านนอกหรือนอกเมืองของอิงแลนด์นะคะทุกคน บ้านเราอยู่นอกเมืองนะคะ หรือจะเรียกว่าบ้านนอกก็ได้นะคะทุกคน ที่นี่คือบ้านนอกของอิงแลนด์ค่ะ ถนนสองเลนนะคะทุกคนแคบมาก แต่คนที่นี่เขาขับรถกันชินแล้ว และเขาจะต้องเคารพกฎจราจรให้มาก เพราะถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือมีเหตุเกิดขึ้นมา มันเสียไม่คุ้มกับไอ้นี่นะคะทุกคน ดีไม่ดีอาจจะถูกยึดใบขับขี่ห้ามขับรถชั่วคราวนะคะ นี่เป็นถนนหนทาง ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟาร์ม เป็นทุ่งข้าวบาเล่ เป็นไร่ข้าวบาเล่ หรือจะเรียกว่าทุ่งนาก็ได้นะคะทุกคน มีแต่ต้นไม้
Started
อืม
in the back four,
อื ถนนสองเลนที่ ถ้าเป็นคนบ้านเราขับนะคะ ถ้าเป็นถนนบ้านเรานี่ <laughs> อาจจะเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุบ่อยนะคะ แต่คนที่นี่เขาชินแล้ว เนี่ยช่วงนี้แคบมากแล้ว บนเนินขึ้นเนิน บางทีก็มีรถเมล์รถบัสวิ่งผ่านมาสวนทางกัน นี่ก็มาถึงหมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่แล้วนะคะทุกคน จ๋าก็ถ่ายวิวทิวทัศน์บรรยากาศของต่างจังหวัดอิงแลนด์มาให้ทุกคนได้ชมนะคะ นี่ถึงแล้วหมู่บ้านเล็กๆ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่มากนะคะ รถก็จะจอดริมทางแบบนี้เลยนะคะทุกคน ถ้ามีรถสวนมาจากฝั่งนู้นนะคะ รถฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะต้องให้ทางนะคะ เพราะว่าบ้านติดถนนแถวนี้ไม่มีที่จอดรถนะคะทุกคน จอดรถข้างทางค่ะ ดอกไม้สวยๆช่วงหน้าร้อนนะคะ สวยมาก สาก็นำเสนอนะคะทุกคน ถ่ายให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศนี่คือบ้านนอก บ้านนอกอีหลี <laughs> นี่นะคะทุกคน จากในเมืองมาบ้านเราประมาณ ห้าหก นาทีนะคะ รถไม่ติด แล้วก็เข้ามาในหมู่บ้านปุ๊บขับได้แค่ความเร็ว ยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมงนะคะ นี่ก็มาถึงทางเข้าบ้านเรานะคะทุกคน หมู่บ้านของเรา รถก็จะจอดกันเต็มแบบนี้เลยค่ะ แยกออกมาจากนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ <laughs> รีวิวค่ะ รีวิว รีวิว เอ่อ ถนนหนทางแล้วก็บ้านเรือนบ้านนอกหรือต่างจังหวัดของอิงแลนด์มาถึงแล้วนะคะ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
How many games in a